สวัสดีครับ ก็วันนี้ ผมอาจารย์โอ๊คโอภาสนะครับ โอภาสคเดชเพชรเกษม81หนองแขมกรุงเทพมหานครนะครับนะวันนี้ก็ จะมาติวเป็นข้อสอบ ศาสตร์พระราชาให้นะครับนะ ก็ เป็นของนายสิบทหารบก นะครับ นะก็เดี๋ยว อาจารย์ก็จะ มีแนว ข้อสอบเก่าๆนะครับ ก็ จะมาติวให้นะครับ ก็เริ่มจากข้อ31กันแล้วกันนะฮะ31นะครับ หลักการใดไม่ใช่เศรษฐกิจพอเพียงนะครับนะ หลักการใดไม่ใช่เศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ก็ เขาถามหลักการใดไม่ใช่เศรษฐกิจพอเพียงนะครับ นะทีนี้เราก็ต้องดูคำถามด้วยนะครับ ครับ ไม่ใช่เศรษฐกิจพอเพียงนะครับหลักการใดไม่ใช่เศรษฐกิจพอเพียงนะครับ หลักการใดไม่ใช่เศรษฐกิจพอเพียงนะครับ พึ่งตนเอง ข้อ1นะฮะพึ่งตนเอง ข้อ2การสร้างนิสัยนิยมไทย ข้อ3การบริหารดินและน้ำอย่างเหมาะสมข้อ4การลงทุนขนาดใหญ่เพื่อการผลิตสินค้า เขาบอกไม่ใช่นะฮะไม่ใช่เศรษฐกิจพอเพียงนะครับนะ ข้อนี้นะครับ ตอบข้อ4นะครับ เป็นการลงทุนขนาดใหญ่เพื่อผลิตสินค้าอันนี้ไม่ใช่เศรษฐกิจพอเพียงนะฮะ อันนี้ไม่ใช่นะครับข้อนี้ไม่ใช่นะครับ การลงทุนเพื่อผลิตสินค้าอันนี้ไม่ใช่เศรษฐกิจพอเพียงนะครับตอบ4นะครับตอบ4นะครับ ตอบข้อ4นะครับอันนี้ไม่ใช่นะครับ ทีนี้มาดูข้อ32นะครับเนื้อที่ในการทำเกษตรแนวทฤษฎีใหม่นะครับ ต้องมีประมาณกี่ไร่นะครับ เกษตรทฤษฎีใหม่ก็ต้องตอบข้อ2นะฮะ10ไร่นะครับ ก็คือมีเนื้อที่10ไร่ นะครับแบ่งออกเป็น ตามแนวพระราชดำรินะครับของในหลวงรัชกาลที่9นะครับก็คือ10ไร่นะครับพื้นที่10ไร่นะครับ ทีนี้มาดูต่อนะครับมาดูต่อนะครับสบู่ดำคืออะไรนะครับสบู่ดำนะครับ คืออะไรนะครับ สบู่ดำคืออะไรนะครับถามสบู่ดำคืออะไรนะครับ กอไก่สบู่ถูตัวหรือเปล่า ข้อ2เป็นน้ำมันเป็นพืชน้ำมันชนิดหนึ่งข้อ3เป็นดินและน้ำดำข้อ4เป็นการผลิตสินค้า นะครับ ในที่นี้สบู่ดำคืออะไรสบู่ดำก็คือเป็นพืชน้ำมันชนิดหนึ่งนะครับเป็นพืชน้ำมันชนิดหนึ่งนะครับพืชน้ำมันชนิดหนึ่งนะครับ สบู่ดำก็คือพืชน้ำมันชนิดหนึ่งนะครับการสกัดน้ำมันจากเมล็ดสบู่ดำนำไปผลิตอะไรนะครับ สกัดน้ำมันจากเมล็ดสบู่ดำนะครับ นำไปผลิตอะไร นะครับนำไปผลิตอะไรนำไปผลิตอะไรนะครับ ก็ตอบข้อ4นะครับเป็นไบโอดีเซลนะครับ ทดแทนน้ำมันดีเซลนะครับ เป็นไบโอดีเซลเพื่อทดแทนน้ำมันดีเซลนะครับตอบ4นะครับ มาดูข้อ35อีกสักข้อหนึ่งนะครับ ราชาสนามรบคือเหล่าใด ของในกองทัพบกนะฮะ ราชาสนามรบคือเหล่าใดข้อ1ปืนใหญ่ข้อ2ทหารม้าข้อ3ราบข้อ4สื่อสารนะครับ ถ้าราชาให้ตอบปืนใหญ่นะครับผม คือทหารปืนใหญ่นะครับ ทหารใหญ่เป็นราชาสนามรบนะครับ เดี๋ยวเจอกันใน EP ที่2นะครับสวัสดีครับ